น้องเรานะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาวัดที่มาลาครับ
ครับผมพาเพื่อนๆไปดูหน่อยครับไปไหนบ้าง วัดอยู่จังหวัดอยุธยานะคะน้องๆวัดอินทารามนะคะวัดสวยมากๆเลย วันนี้วันตรุษจีนนะคะก็เลยน้องธามเลยไม่ไปโรงเรียนเลยขอหยุดอีกหนึ่งวันอะไรนะครับ
ตัวจีนที่ด้วย
จ้าอ่ะเดินไป
ตัวจีนที่
ครับ เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนน้องธามครับ เราไปเอาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนครับลูกไป
เรื่องผู้เทียนแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไหว้กันครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อครับผมไปไหว้พระก่อนนะไปเร็วเดินเข้าไป ครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระ ในโบสถ์กันนะคะน้องๆ โอเคน้องธามหาที่ถอดรองเท้าเลยครับโอเค ไป ครับไปครับไปทูชาพระไปไหว้พระเลย เอาจุดเทียนจุดตรงนี้อ่ะน้องธามมานี่ก่อนลูก ค่ะโอเคค่ะไปอ๋อจุดตรงนี้ก่อนครับผม มา โอเคครับ โอเค กราบสามครั้งครับ เอามาให้มามิเอามาให้มามิครับโอเคอากราบสามครั้งหนึ่งสองสามโอเค ทูจ้าเอามือลูบหัวเอามือลูบหัวด้วยครับหัวตัวเอง <laughs> โอเคครับ
วิธีการขอพรยืนพนมมือ
ธรรมรัตน์ธรรมรัตน์เขียนตรงนี้เลย อีกธรรมรัตน์ เขียนไม่ แล้วอะไรต่อ
โบสถ์หลังนี้กำลังมีการเขียนกระเบื้องกันเขียนเสร็จแล้วเราเอามานี่นะเอากระเบื้องมานี่นะ เดี๋ยวมาพร้อมๆกันก็ได้ สำหรับวัตถุมงคลนะโยมไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนร่วมสร้างโรงพยาบาลศูนย์แพทย์วัดอินทารามแห่งนี้แหละเนาะ
เขาเขียนไปเถอะพ่อแม่ แม่ออนก็อยู่
โอเคครับ ทูจ้าด้วยทูจ้า ถวายกระเบื้องวัดนะครับไปเอาไปให้หลวงตา หลวงตาอยู่ไหน โอเค
ดูไป นะครับ
ไปเลยครับ องค์พญาครุฑสวยมากเลยค่ะน้องๆเดินไปเลย ไปทุจ้า ถอดรองเท้าไหมหรือไม่ต้อง ไม่ต้องโอเค นี่น้องๆ สวยไหมคะ วัดอินทารามอยุธยานะคะน้องๆน้องทำทุจ้ายังครับ ทุจ้าโอเค
ต่อไปกันนะครับ ดูดาวที่อยุธยาครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อพวงมาลัยกันก่อนนะคะไป
ไปด้วยเหรอ
พวงมาลัยอยู่นู้นครับตรงนู้นเลย เรานำดาวเรืองหมากพลูแล้วน้ำมาถวายนะคะ มีเสียค่าเข้า น่าจะคนละ10 บาทหรือเปล่าถ้ามามีจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ วัดกุลีดาวค่ะจะมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ที่นี่ค่ะ มีร่มให้ด้วยนะคะคนละ10 บาทนะคะแต่อย่างเด็กแบบน้องธามไม่เสียค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันนะคะน้องๆน้องธามมองไม่เห็นเลย <laughs> สวยมากเลยค่ะเป็นโบราณสถานเก่าค่ะ
ทำดู
ปู่โสมไหว้
ไม่รู้
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์จะอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆครับผมเอ้าถือดีๆสิครับ
มันไม่ได้ไรเออมันไม่
<laughs> มองไม่เห็นน้องธามเลย <laughs> มาครับ ตรงนี้เลยนะคะน้องๆมีใบกล่าว ขอเบิกทรัพย์ด้วยค่ะ ธามจะพาชมวัดนะคะน้องธามครับ พาไปชมวัดหน่อยครับ วัดสวยมากๆเลย โบราณสถานเก่าแก่มากๆเลยน้องธาม
ตายายเอาสมบัติไว้ใต้ดิน
ใช่ปกปัก คุ้มครองไว้
ด้วย ขุดแล้วก็เจอผีใต้น้ำ
ใช่
ก็
ใช่
ได้สมบัติ
ครับผมป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อยครับน้องธามพาขึ้นไปดูในโบสถ์นะคะ เข้าทางนู้นลูกเข้าทางนู้นเข้าทางนี้ครับ เข้าประตูนี้ โบสถ์ใหญ่มากเข้าไปเลย
ทำไมพม่าต้องเป็นเมืองไทย
ไม่รู้สิครับ <laughs> เขาอยากได้ประเทศไทย อยากได้สยาม
มีสมัยก่อนนะ
ใช่นี่คือวัดสมัยก่อนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้พม่าร่วมมือกับไทย
นี่คือเศษเสี้ยวพระนะคะตรงนู้นน้องธามทุจ้าก่อนเลยทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้า วัดสวยมากโบสถ์สวยมากๆเลย
พม่าไม่มาทำ
เดี๋ยวน้องธามพาไปด้านหลัง ปุ๊บลงทางไหนครับ เป็นวัดที่กว้างมากๆเลยค่ะน้องๆ โบราณสถานเก่าแก่สวยงามมาก ฮึบ <laughs> ดีนะไม่ล้ม <laughs> เดินไม่มอง มันมีเดินไม่มอง ทำครับมาทางนี้ครับ
นี่อ่ะ
ไหนครับ
สมัยก่อนมันเป็นสีทองใช่ไหม
ใช่ไหม
สมัยก่อน
แต่ตอนนี้ ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นสีอิฐ ใช่ไหมครับลูก
มันมีแบบนี้
ตรงนี้เรียกว่าเจดีย์ประธาน
ขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ครับ ไปเดินไปเลย
แล้วสมัยก่อนขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ครับ หรือขึ้นได้ลองเดินขึ้นไปสิครับ เนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยลองดู
เขามีบันไดให้
มีบันไดแต่จะตกลงมาไหมล่ะลูก
เราจะตก
กล้าขึ้นไหม
มัน
ไม่ขึ้นดีกว่าใช่ไหมครับ
หนูอยากให้มันเป็นแบบเหมือนเดิมอะ
สีทองใช่ไหม
อยากให้มันเป็นแบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็มีสีเทาเหมือนเดิม
มีธงชาติไทยอยู่ตรงนู้นด้วยน้องธาม น้องธามครับร้อนไหม ร้อนไหมครับ เราอยู่จังหวัดอะไรบอกน้องๆหน่อย
อยุธยา
อยุธยา
ที่นี่ก็เรียกว่าที่นี่เรียกว่าอยุธยา
อยุธยาใช่แล้วครับ
ที่นี่เรียกว่าอยุธยา
ถูกต้อง
จังหวัดนี้เรียกว่าอยุธยา
ใช่ ไปน้องธาม เอาถาดไปคืนเขาครับ ไปดูซิน้องธามจะทำได้ไหม เอาถาดมาจากไหนจำได้ไหมครับ
อันนี้
มาไปครับ
ได้ ได้
ไม่เอา เดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์หนูมาถ่ายเอง
ให้
ไป
เดินทางไปอ่ะ
ครับครับเดินไปเดินไปเดินไป
มันต้องเป็นแบบนี้
ไปเลย <laughs> ไปเลย ร้อน วัดสวยมาก น้องธามก็จะเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนถ่ายเอง
แบบของเอฟเฟกต์นะไปดูกันได้เลยที่เสื้อทหารสีเขียว
<laughs> เราจะ ไปเข้าชมนะคะ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาค่ะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะน้องๆ ไป เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ บัตรใบละ 30 บาทค่ะ ส่วนน้องธามฟรีอีกแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนยังไงแล้วมีอะไรบ้างมัมมี่ก็ไม่เคยมาเลย ขับผ่านอย่างเดียวเลย แล้วมีครั้งหนึ่งจะมาค่ะ แต่ว่าเรามาวันจันทร์ก็เลยไม่ได้เข้านะคะ เพราะเขาปิดวันจันทร์ วันนี้เรามาเป็นวันอังคารค่ะ เราเลยได้เข้าชม โอเคค่ะ น้องๆเดินกันไปเลย ดูน้องธามทำ อังคารเครื่องทองอยุธยานะคะ
ไอติมด้วย
โอเค เดี๋ยวเราค่อยออกมานะครับ เราเข้าไปข้างในก่อน โอเคครับ ไปทางนี้ครับดูธามนี่ <laughs> ไป
3 4
ดูนะคะน้องๆจะเป็นลาย เครื่องทองอยุธยาค่ะนี่ข้างในจะเป็นแบบนี้
เอาแบบนี้
น้องทามจะเอาลายไหน
สี
วิระวังระวัง
ลายคนเลย
สตรอเบอรี่เหรอครับ
เอาลายช้าง
มีลาย
เอาลายช้าง
ดูก่อนมีลายอะไรบ้างครับไหนลายช้าง
ลายช้างไหน
ไม่มีครับมีแต่ลาย เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมครับอันนี้กินเป็นอะไรกะทิ ใช่ไหมลูก
ใช่โคตรหวาน
โอเคกะทิรวมมิตรไปจ่ายตังค์ก่อนครับเดินไปจ่ายตังค์ก่อนครับ ไป จ่ายตังค์ครับผม อุ้ยดีๆสิลูก <laughs> จ่ายตังค์ครับน้องธาม
กี่บาท
ถามพี่กี่บาทครับถามพี่โอเคครับเป็นไงบ้างครับ
สนุก
สวยไหม
แต่ว่าแกแบบ
เครื่องทองสวยมากเลยใช่ไหมครับ
แบบ ได้เมื่อกี้มันสามชั้น
สะดุดเลย
สามชั้นเป็นสองชั้นเป็นแบบแล้ว
<laughs> สามชั้นเป็น น้องธามสะดุดค่ะน้องๆเมื่อกี้ห่วงแต่กินไอติมไอติมอร่อยไหมครับ
อร่อยเป็นกะทิ
โอเคประทับใจมากๆเลยค่ะข้างในแต่ว่าต้องขอโทษด้วยเขาไม่ให้อัดวีโอนะคะน้องๆแต่ว่าเครื่องทองอยุธยาสวยมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมมาด้วยนะ
น้องธามชวนทุกคนอย่าลืมมานะคะพิพิธภัณฑ์ เจ้าสามพระยาค่ะ
จังหวัดอยุธยา
โอเคครับขอบคุณครับที่บอก
แล้วก็อยุธยาอยู่ตรงนั้นนะ
ครับผมไปขึ้นรถกันดูซิเราจะไปวัดไหนกันต่อ
ตรุษจีน
ค่ะ
ยาอยุธยา
โอ้ น้องธามครับ ช้างเต็มเลยแล้วก็มีอึช้างด้วย <laughs> นี่น้องๆบึงพระรามมีงานนะคะงานอะไรนะป๊าป๊าเมื่อกี้เขาบอก อันนี้คือน่าจะเป็นวัดพระรามนะคะตรงนี้ป๊าป๊า
เฮ้ยช้างมานะ
เนี่ยมีจะจัดแสงสีเสียงอะไรสักอย่างด้วย
ช้างขี่ฝรั่ง
ฝรั่งขี่ช้าง <laughs> ไม่ใช่ช้างขี่ฝรั่ง นี่ช้าง ถนนกินเส้นเหรอแปลว่าตรงนี้มีแต่เส้น
ช้างขี่ฝรั่ง
ช้าง ขี่ช้างกันนะคะวัดพระรามสวยมากเลยน้องๆดูช้างเผือกสีสวยมากเลยค่ะ แวะกินก๋วยจั๊บเจ้าเก่ากันนะคะ น้องธามก็กินก๋วยจั๊บเป็นนะมามีแบ่งน้องธามเพราะตอนแรกกลัวน้องธามกินไม่เป็นนี่เป็นครั้งแรกของน้องธามเลยใช่ไหมครับที่กินก๋วยจั๊บอร่อยไหมกินโชว์เพื่อนๆหน่อยแล้วเป่าด้วยนะคะถ้ามันร้อน
เมื่อกี้กินแล้ว
กินโชว์อีกหน่อยได้ไหมครับ กินโชว์เดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อว่าน้องธามกินเป็นจริงหรือเปล่า ให้น้องธามกินเส้นกับไข่ โอ้โห กัดด้วยเยี่ยมเยี่ยมกันอร่อยไหมเยี่ยมไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นเยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องธามด้วยนะคะขอบคุณครับ
รอรับชม EP 2 นะคะ